กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะ Facebook จับมือ Ray-Ban ผลิตแว่นตาอัจฉริยะ Facebook จับมือ Ray-Ban ผลิตแว่นตาอัจฉริยะ โดยประกาศผ่านงาน Facebook Connect ว่าจะออกแบบแว่นตาอัจฉริยะให้เข้ากับแฟชั่น เหมาะสมกับตาและใบหน้า แต่แฝงด้วยเทคโนโลยีทันสมัยที่ตอบโจทย์การสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน และเชื่อมโยงกับเพื่อนๆและคนในครอบครัวอย่างใกล้ชิดยิ่งมากขึ้น ทั้งนี้แบรนด์ Ray-Ban ผลิตโดยค่าย Essilor Luxottica โดยงาน Facebook Connect เป็นงานประชุมเพื่อสร้างเทคโนโลยี เอ อาร์ และ วี อาร์ ของ Facebook โดยเฉพาะและจะสร้างสังคมใหม่ที่ไม่ใช่แค่เว็บโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านเทคโนโลยี เอ อาร์ และ วี อาร์ นี้นั่นเอง ทั้งนี้เรื่องการพัฒนาแว่นตาอัจฉริยะของ Facebook ที่จับมือกับ Ray-Ban นั้น จะมีการทำทดสอบนะครับ แว่นอัจฉริยะในโครงการ Project Area ทั้งนี้ไม่ได้ทดสอบมาเพื่อเตรียมผลิตแว่นจำหน่ายเท่านั้น เป็นการทดสอบการใช้จริงว่ามีความปลอดภัยหรือไม่ ยังคำนึงถึงผลกระทบทางสังคมบนเทคโนโลยี วี อาร์ กับ เอ อาร์ ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ